สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้สาวน้องพามากินหยังวะติ นี่เลยจ้า มื้อนี้ได้เมนู หมูกรอบ หมูกรอบกับ อันนี้เอาวุ้นเส้นเด้ สุขภาพตกที่หนึ่งจ้า สุขภาพตกที่หนึ่ง มากินกันเลย เหนียวตุ้ย มากินกันเลยจ้า มากินกันเลยพี่น้อง แบบ โอ้ย แต่แซ่บแฮง เอ้า คำแรกแหกหมาน น้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มถั่วตัดนะจ๊ะ จักมุมกล้องไปทางใดดอก 10 ดาวห้ามหัก แซ่บแต่นาย เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ใผสิบ่กินแป้งยามแลง เอาตัวนี้ไปกินแล้วจ้า พี่น้องแซ่บอีหลี เอา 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 พี่น้อง แซ่บ เบิ่ง อันนี้ทอดเองแบบใหม่ๆ สดๆ ใหม่จากรถสดจาก ไม่ได้แคร์ ไม่ได้หวั่นจ้ะ มันอร่อยจุง เต็มคาราเบลไปเลยจ้า มีคนถามฉันว่า สาวน้องคือกินคำใหญ่แท้ สิตอบจั่งซี้นะคะว่า คันกินคำน้อย สิบ่มีแบบว่า มันสิบ่แซ่บแหม มันบ่ได้อรรถรสแหม แต่ว่าเวลาเราไปกินกับสังคม เวลาเราไปกินกับหมู่กับพวกอะ เราก็จะกินคำน้อยๆ ตามมารยาท อันนี้เรากินผู้เดียว เราต้องกินแบบเป็นตาแซ่บแม่นแหม เข้าใจบ่ กว่าสิเฮ็ดคลิปได้คลิปหนึ่งว่าความกินเป็นตาแซ่บนี่เป็นจั่งใดนี่ โอ้ย มันลำบากอะดิ น้ำจิ้มแซ่บแฮง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ความกรอบแหม กินอีหยังต้องกินให้มันเป็นตาแซ่บ คันกินบ่เป็นตาแซ่บบ่มีผู้ใดอยากนำค่ะ แม่นบ่ หมู่เจ้าว่าบ่ คันข้อยกินยำตับต่าง ตับต่าง ตับต่าง บ่มีไผอยากนำ หน้าสดปากสด ไปแล้วจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวน้องแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ